เอาละครับกลับมาชมกันต่อนะครับ รอช่างอุ้ยอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ผ่านไปมาพอดีเลยครับนี่ ข้าวปลายังไม่ได้กินนะครับ
เบิ่งสภาพ
บินด่วนวันนี้มาคนเดียววะช่างอุ้ย มาแต่ตัว นะครับ กับสลิง อุปกรณ์ตัวช่วยก็คือ
ขาดบ่ได้อยู่นะ
สลิง ที่ไม่ได้เอารถวินมาเพราะว่า
ยังไม่ได้สรุปจ้าง
ขึ้นอยู่กับ คนที่เขาจ่ายตังค์เนาะเขาบอกว่าให้ช่างอุ้ยมาเขา
มาช่วยหน่อย
ให้ มาเป็นแม่ทัพอยู่หน้างานให้หน่อย
หายากอยู่เนาะ ผู้จีหนึ่งโทรมาแล้วเสียเวลาทำมาหากินเขาเนาะ
งานกู้รถไมคโครนะครับโคมาสุ PC 200ของทีมงานเสียเบล ให้ช่างอุ้ยกินข้าวไปก่อน ฝั่งนู้นก็มาเหมือนกันครับ นี่ครับ เป็นทางด้านของ Hitachi ZX 200ครับ มา ลงแล้วก็จอดอยู่ตรงนี้ครับบริเวณทางเข้า ทางที่ โคมาสุมาลง แล้วก็ เดินเข้าไปนู่นแหละครับ นู่น ไปจมอยู่ด้านหลังนู่น ซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดที่ รถจมอยู่ประมาณ100 เมตรนะครับ ซึ่งก็จอดอยู่ในที่ปลอดภัยอยู่ฝั่งนี้ เตรียมตัวที่จะ เข้าปฏิบัติการนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ช่างอุ้ยมาแล้ว หน่วยกู้ภัยก็มาแล้ว ยังเหลือแต่ทีมงานเสียเบล นะครับเสียเบลแล้วก็ ทีมงานกำลังพลที่ไปตัดไม้นะครับ เห็นได้ข่าวว่าไปตัดต้นตาลอยู่รอต้นตาลครับต้นตาลยังไม่มา ภารกิจนี้ จะ ยืดยาวยังไง เดี๋ยวเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ มีรถไถคูโบต้านะคันหนึ่งมาจอดรอ เตรียมที่จะลากไม้นะครับลำเลียงเข้าไปข้างใน นู่นแหละครับ100 เมตร ช่างอุ้ยกินข้าวเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเข้าไปดู พาช่างอุ้ยเข้าไปดู จุดที่จมครับ นี่ครับ กระบะนะครับหลังกระบะรถช่างอุ้ยนี่มากระบะ มาคนเดียวแล้วก็ นอกจากมาแต่ตัว เอาสลิงมาพร้อมนะครับเพราะรู้ว่า หน้างานนี่ มีรถแมคโครเข้ามาเสริมทัพ ช่างอุ้ยก็เลยหยิบสลิงนะครับ ทิ้งใส่กระบะรถมาด้วยนะครับ นี่คือร่องรอยที่เดินมานะครับ เดินมานี่แหละ เดินไปข้างคันนา ตรงนี้ก็จะจมแล้ว
อันนี้โอ้นี่บอกห้อยไป
ระยะทาง200 เมตรนะไปถึงจุด
ไม่ทางอุ้ยนี่บอกห้อยเพิ่นไป
คือรถแมคโครเนี่ย ทีมงานเสียเบลเนี่ยเขามารับงาน รื้อสระนะปรับแต่งพื้นที่ ก็จะมีสระเก่าอยู่ลูกหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับ พลาดท่าจมไปซะก่อน
นี่ละเขาผู้ใดยืนมาเขาห่มจะเทื้อเขาว่า เขาห่มจะเทื้อบ่ฮ้อนตี
หุ่นแรกกา ทีมงานหน่วยกู้ภัยก็นู่นแล้วครับ อยู่กันพร้อมหน้า หน่วยกู้ภัยของฮิตาชิ เป็นไงช่างอุ้ย ตอนนี้ มองประเมินสถานการณ์ครับ ช่างอุ้ยมาถึงรถแบคโฮหน่วยกู้ภัยมาถึง ก็ยังเหลือไม้ครับ สิ่งสำคัญก็คือไม้ ที่จะเป็นฐานเข้ามายืนนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนรถอยู่ในสระแล้วนะครับ ติดโลมจมโคลน จมไปพร้อมๆกับไม้นะครับ ตอนที่จมนะ
เฮ้ยลูกพี่ เป็นจะได้เลย
โอ้ปลาเถ่าอยู่ในรถเตี๋ย
ฮะ
พี่คนขับแกอยู่ในรถนะครับ
อยู่หุ่นลมบ่ ช่วงออกมาลมบ่ แต่งานพุ่นบ่ลมดิ ไม่ตั้งแต่หลายทอนบ่นี่
สังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็นคันนาใหญ่ด้วย
เจ้าอยู่ไหนบ่นี่
และนี่คือ เส้นทางที่เดินเข้านะครับ ตั้งแต่มา รอบแรกเลยก่อนที่จะไปจมอยู่ข้างใน นี่ข้ามคันนา ข้ามคันนานี่ก็จะจมนะครับ ดูสิครับ ร่องรอย แต่ว่าป่าเท่านี่แกเอาตัวรอดได้ครับ
เอารถไมคโครกันไหนของไป
พ้นจากจุดนี้แล้วก็ เข้าไปยังพื้นที่ที่จะทำงานได้ แต่ว่า ยังไม่ทันได้ทำอะไรครับ ติดก่อน ขากลับออกมา
เดี๋ยวไปไหน
จังหวะข้ามคันนาครับ จังหวะจะข้ามคันนาก็
มันขั้นนั้น
หน้าลอยตูดกดครับเป็นสเต็ปอยู่แล้ว
ฮะ
จังหวะขึ้นคันนาเนี่ย
เอาใหม่มาห้องขั้นนี้ครับแต่ว่า
น้ำหนักตัวก็จะถ่ายไปอยู่ด้านหลัง ก็จมแล้วครับ
เขาเลยถอยถึงไปก่อน เพราะว่าขามผู้แท้ขามผู้แท้หน้ามาแล้ว
นี่คันนาใหญ่
มันบ่มีขั้นหน่อยก็นี่บ่
นะครับคันนาใหญ่มานี่
อันนี้ผมกับบุ้งหูกันครับผมต้องถาม ผมแจ้ครับเดี๋ยวนะครับผมครับ
อ๋อ
พอจมแล้วก็ พยายามยัดไม้ตะกุยขึ้น ขุดดินเปิดรอบตัวเองออกไปเรื่อยๆ
ผมขามพุ่นนี่
ฮะ
แถวๆนี้เลยช่วงผมขามรถวิ่งขามมันนึบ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 เลยนะ
อ๋อตอนเอารถวิ่งเขามา
ขนาดรถเราแค่7 ตัน เกือบล่วงเหมือนกัน
<laughs> เกือบติดลม
ครับเมื่อวานเนี่ย ตอนค่ำๆตอนคืน
ตอนขาออกเนาะ
อ่า
ซึ่งก็มืดแล้ว เราก็ไม่ได้ดูตอนรถวินออก
ตอนนี้รถผมเกือบติดแล้ว
พอออกมาปุ๊บช่างอุ้ยก็มาดึงรถเทรลเลอร์ขึ้นพอเทรลเลอร์ช่างอุ้ยก็ติดลม
ครับ
นะครับ
ยิ้มพี่นี่อันตราย สวยแต่รูปจูบไม่หอมเท่าไหร่ตรงนี้
<laughs> แล้วมีน้ำออกน้ำ ทีมงานนี้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำออกอยู่ตลอดเวลานะครับ มันน้ำออกเยอะแล้วก็สูบออกไปเรื่อยๆ
เอารอ
สรุปแล้วก็รอไม้ใช่ไหมช่างอุ้ย
รอไม้ก่อนครับ
รอไม้เหมือนเดิมครับ รอฝั่งของเสี่ยเบลมาก่อน ก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ครับ ไม้มาเมื่อไหร่ก็กลับมาเจอกันใหม่ครับ